โค้ชนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ยุสวัสดีครับโค้ชชันสวัสดีครับเป็นไงครับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้
สวัสดีค่ะ โอ้สบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าได้เข้ามาแบบเหมือนกับว่าไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ได้มาใช้ชีวิตแบบนี้เลยนะคะ คือตัวลินนี่เองนะคะ ก็คือทำธุรกิจนะคะ มา สิบสอง ปีนะคะ คือยังไม่เคยมาใช้ชีวิตแบบนี้ที่แบบเต็มตัวเลยแบบนี้นะคะ
ครับ
คือเหมือนกับว่าด้วยความที่ เราทำธุรกิจเนี่ย เวลาที่เราจะออกมาทำอะไรเนี่ย เราจะกังวลเรื่องธุรกิจของเรานะคะ แต่ว่าลินนี่นะคะตัดสินใจนะคะเข้ามาทำที่อินดีมนะคะ คือจริงๆแล้วเราทำธุรกิจเนี่ยเราหาเอ่อ passive income
ครับ
นะคะ ก็คือสามารถหยุดทำแล้วมีรายได้ ซึ่งธุรกิจที่ลินนี่ทำทุกวันนี้มันไม่สามารถหยุดทำได้นะคะ คือมันต้อง active อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ลินนี่มาค้นพบนะคะ ธุรกิจตัวหนึ่งเนาะที่มันสามารถทำผ่านโลกออนไลน์ได้ นะคะ แล้วสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้จริงๆนะคะ ซึ่งลินนี่ทำธุรกิจมา สิบสอง ปีนะคะ ไม่เคยแบบเหมือนกับว่าแม้แต่ไปเที่ยวต่างประเทศยังไม่เคยนะคะ แต่ว่าเราเข้ามาทำอินดีมเนี่ยลินนี่ทำมาแค่เจ็ดเดือนลินนี่สามารถไปเที่ยวฟรีนะคะกับอินดีมนะคะ
ฮะ
ตั้งแต่มาเก๊าจูไห่ฮ่องกงนะคะ
ครับ
ซึ่งมันแบบ มันคือมันใช้ชีวิตที่เราตามหามาทั้งชีวิตนะคะ แต่คือเหมือนกับว่าเราต้องขอบคุณอินดีมมากๆเลยนะคะ ที่ ทำให้มีธุรกิจดีๆแบบนี้ ซึ่งทำให้คนธรรมดาธรรมดาบ้านๆอย่างพวกเราเนี่ย ก็สามารถสำเร็จได้ในธุรกิจอินดีม
ครับ
นะคะ ใช่ คือเหมือนกับว่าคุณไม่ต้องเก่ง คุณไม่ต้องจบสูงนะคะ คุณไม่ต้องมีความรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ที่เนี้ยเขามีระบบให้เราทุกอย่าง คือเราแค่ เข้ามา ร่วมนะคะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ที่ลินนี่ตัดสินใจมานะคะ เพราะว่าลินนี่เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวคุณก้องด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> เพราะว่าลินนี่ทำธุรกิจนะคะ คือแบบมันอยู่ได้ด้วยแรงบันดาลใจนะคะ ก็คือดูรายการอายุน้อยร้อยล้านของคุณก้อง นะคะทำให้ลินนี่รู้สึกว่า มันสร้างแรงบันดาลใจให้เรานะคะ แล้วคุณก้องตัดสินใจที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คือลินนี่แบบเทใจเลยนะคะ คือเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาว่าธุรกิจนั้นอ่ะ มันจะไปได้ดีแล้วก็ไปได้สวย แล้วก็มันก็สร้างให้ลินนี่มีทุกวันนี้ทำมาเจ็ดเดือนรับรายได้ที่เนี่ยสามแสนบาท
ครับ
นะคะ คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆใช่
เขาบอกว่าคุณลินนี่กำลังมาแรงมาก
<laughs> ค่ะ ก็
ๆก็
ค่ะ
ก็อะไรก็แล้วแต่ผมว่าก็ก็ขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งกันละกันแล้วกันเนาะก็ถือที่นี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งแล้วกันก็เป็นธุรกิจและรูปแบบหนึ่งก็ถือเป็นโอกาสหนึ่งที่มีโอกาสว่าจะถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะผมก็อ่าชื่อนัทนะครับก็เรียกว่าเป็นนิสิตจบใหม่นะครับก็คือหลังจากจบมาได้ประมาณปีสองปีนะครับก็ได้ยังไม่ได้ทำงานนะครับถือว่าอันนี้เป็นงานที่ช่วงแรกๆนะครับที่จบมาแล้วได้ลองทำนะครับก็คือส่วนตัวเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่งแล้วก็จบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แล้วคราวนี้ก็เลยได้ลองทำงานนะครับ อ่าอินดีมนะครับอินดีมเป็นธุรกิจ อ่าไม่ใช่ธุรกิจแรกที่ผมรู้จักในส่วนของ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับก็พอรู้จักอยู่ตัวสองตัวนะครับแต่ว่าที่ตัดสินใจทำนะครับก็ต้องอ่าเป็นเป็นตัวแรกนะครับที่ตัดสินใจว่าทำอยากจะลองทำดูนะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือทำทำเกี่ยวกับฟรีแลนซ์นะครับการออกแบบรูปทำวิดีโอทำโฆษณานะครับแล้วคราวนี้ ก็เลยได้รู้จักแล้วคราวนี้ก็ลองอยากจะลองทำดูนะครับแล้วก็เลยเลือกจาก สองสามตัวนะครับในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับก็เลยลองเริ่มกับ INDEEM นะครับเริ่มกับ INDEEM แล้วคราวนี้ก็คือในส่วนตัวก็คือเป็นทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับก็เลยเอาออนไลน์นะครับเอาความรู้ที่ได้เรียนมานะครับแล้วก็ที่ได้ที่เราได้ถนัดเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้นะในธุรกิจนี้นะครับก็เลยทำให้มันมันไหลลื่นนะครับก็เลยทำทำง่ายนะครับก็คือทำในช่วงแรกๆนี่ก็คือบอกว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะครับส่วนตัวก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราก็ใช้วิดีโอใช้สื่อต่างๆที่เราทำที่เราเคยที่เราอ่าสร้างได้อ่าส่งออกไปนะครับก็คือทำงานส่วนใหญ่ในส่วนใหญ่นะครับจะทำงานอยู่บ้าน นะครับ
อืม
อ่า
ได้ลองแล้วเป็นไงบ้างครับครั้งแรก
อ่าครั้งแรกก็ถือว่า อ่า ผมคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าครั้งแรกนะครับเที่ยวประเทศครั้งแรกก็ไปกับอินดีมนะครับล่องเรือครั้งแรกก็กับอินดีมนะครับเงินแสนสามแสนครั้งแรกก็กับอินดีม
โอ
นะค้รับ
ครับ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ อ่า สามารถจะผ่อนแรงได้นะครับแล้วก็สามารถจะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เพราะว่าผมเพิ่งรู้จักคำว่าพลังทวีคูณแล้วก็ทำงานเป็นทีมกับที่นี่ครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วทำงานกับคนเดียวมาตลอดเพราะว่ารับงานมาทำแล้วก็จบไปส่งให้ลูกค้าแต่ว่าพอเรามาทำตรงนี้นะครับเรามีทีมเราทำให้ทีมเก่งขึ้นเราพัฒนาทีมเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียว
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้ว่าเออถ้าวันที่เราไม่สะดวกเราไปทำธุระนะครับงานก็ยังเดินไปได้นะครับรายได้ก็ยังเกิดอยู่นะครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่มาเดินทางร่วมกันขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ